สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HUAWEI นะครับในรุ่น MediaPad M หก เครื่องนี้นี่เองนะครับสำหรับ HUAWEI MediaPad M หก เนี่ยนะครับถือว่าเป็นแท็บเล็ต Android ที่มีปากกาแล้วก็ราคาในตอนนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับกับราคาค่าตัวเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับราคาถือว่าไม่แพงเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีทอนนะครับตัวนี้แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับจนถึงวันที่คลิปเปิดไปในวันที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับ MediaPad M หก เนี่ยนะครับซื้อเสร็จปุ๊บได้ทั้งคีย์บอร์ดเคสนะครับเคสคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วก็ยังได้ปากกา M-Pen Lite ไปใช้จดงานด้วยนะครับถือว่าของแถมในมูลค่า สี่พัน กว่าบาทคุ้มค่ามากเลยนะครับส่วนแท็บเล็ตตัวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นใช้ทำงานอะไรได้บ้างแล้วตอบโจทย์ความบันเทิงอย่างไรไปชมรีวิวกันเลยเริ่มที่ส่วนของการดีไซน์ MediaPad M หก ก่อนเลยนะครับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับดูจากการดีไซน์การออกแบบแล้วก็จะทราบกันดีว่ามันออกแบบมาให้ใช้งานแนวนอนเป็นหลักนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ความละเอียด สอง เค นะหน้าจอตัวนี้ถือว่าชัดเจนมากๆแล้วก็มุมมองภาพกว้างมากนะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันออกแบบมาใช้งานแนวนอนนะครับดูจากโลโก้นะครับโลโก้ HUAWEI อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับรวมถึงกล้องหน้านะครับเขาวางไว้ตรงกลางพอดีเวลาใช้งานแนวนอนแบบนี้นะครับกล้องหน้ามันจะอยู่ในองศาที่เหมาะกับการใช้งานมากที่สุดนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ปรับปรุงการออกแบบจากตอน MediaPad เอ็ม ห้า มาได้ดีนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือของเขาเนี่ยอยู่บริเวณด้านข้างขวานะครับถ้าเกิดถือเครื่องในแนวนอนนะเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้มันดียังไงนะครับมันจะแตกต่างจากการที่เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่บริเวณตรงนี้เพราะว่าเวลาที่เราประกอบตัวเครื่องเข้ากับเคสคีย์บอร์ดนะครับเวลาเราปลดล็อกเนี่ยมันสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเราไม่ต้องไปนั่งเล็งนี้มันเล็งยากกว่าตรงนี้จะปลดล็อกง่ายกว่านะครับรายละเอียดตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยนอกจากหน้าจอที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับวัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับใน rate ราคานี้เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แท็บเล็ตที่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวหายากนะครับแล้วก็งานประกอบแน่นๆแบบสไตล์HUAWEIอย่างเนี้ยยอมรับเลยว่าตัวนี้งานประกอบแล้วก็วัสดุดีเกินราคาจริงๆนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับตัวนี้ระบบเสียงก็เป็นระบบเสียงที่ดีนะมีลำโพงด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับจูนโดย Harman Kardon นะครับลำโพงสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ และที่สำคัญคือไมโครโฟนของเขาก็มีสี่ตัวด้วยกันนะครับเรียกว่าตัวนี้เสียงดีทั้งเสียงเข้าแล้วก็เสียงออกเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวลำโพงในตัวเครื่องเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปนะเป็นลำโพงสี่ตัวปรับแต่งโดย Harman Kardon นะครับหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะลำโพงแท็บเล็ตเนี่ยจูนด้วยผู้ผลิตเครื่องเสียงระดับโลกเนี่ยนะครับเสียงมันจะเป็นยังไงนะบอกว่าตัวนี้เสียงไม่ธรรมดานะครับนอกจากจะมีความดังแล้วสัมผัสได้ถึงเบสด้วยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ
Fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night.
Into something big, better than before.
ตัวนี้ผมมองว่าพอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อกับ Hub ยู เอส บี Type C ปกติที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะ แล้วก็มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าพอร์ตเชื่อมต่ออันนี้พร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรายละเอียดด้านหลังตัวเครื่องของ MediaPad M6 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเพียงกล้องหลังตัวเดียวนะครับ กล้องหลังตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวในเรื่องของกล้องอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้ผมว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยทำออกมาดีทีเดียวนะครับ เทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนราคาประมาณ หมื่น บาทได้เลย เพราะปกติเนี่ยแท็บเล็ตนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องกล้องใช่ไหมกล้องไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้าง ยกเว้น iPad นะ แต่ว่าสำหรับแท็บเล็ต Android ตัวนี้นะครับ กล้องหลังของ MediaPad M6 เนี่ยนะครับ ผมว่าคุณภาพมันใช้ได้เลย แล้วก็มี Flash แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าหายากมากในแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ของเขาเองเนี่ยนะครับ เป็น อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบ นะครับ บวก HMS นะ แล้วก็ตัว interface กล้องอะไรพวกนี้จะเป็นคล้ายๆกับพวก Mate สามสิบ Pro เลยนะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของ MediaPad M6 เครื่องนี้นะครับ ก็คือในราคา หมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ ตัวนี้รองรับการใส่ซิมการ์ดด้วยนะครับ สามารถใช้งาน สี่จี ได้นะครับ ก็คือใส่ Nano SIM ได้หนึ่งซิม แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี card สำหรับเพิ่มความจุในตัวเครื่อง ถ้าเกิดมารู้สึกว่าความจุในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ใช้ไม่พอ ตัวนี้เพิ่มเมมเข้าไปได้อีกนะครับ นอกจาก MediaPad M6 เนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตที่โดยรวมตัวมันเองก็น่าสนใจแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมที่มีมาให้ใช้งานคู่กันเนี่ยก็เรียกว่าทำให้มันน่ะน่าสนใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือเป็นปากกา M-Pen Lite ตัวนี้นะครับ เป็นปากกาที่ออกแบบมาให้รองรับเขียนหน้าจอสำหรับ MediaPad M6 โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีนี่นะครับ เป็นเคสคีย์บอร์ดนะครับ แบบเป็นเคสฝาพับนะ ตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มี layout เหมือนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ประกบกันผ่านแม่เหล็กที่ตัวฝาหลังนะครับ แล้วก็เอาตัวเครื่องประกบเข้าไป แล้วตรงใต้ตัวเครื่อง MediaPad M6 มันจะมีช่อง Pogo Pin อยู่นะครับ มันก็เชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดปุ๊บ ก็จะสามารถพิมพ์นะครับ โดยการเชื่อมต่อแท็บเล็ตเข้ากับคีย์บอร์ดผ่านพอร์ต Pogo Pin เนี่ยนะครับ มันจะให้ความเสถียรมากกว่าคีย์บอร์ดแบบบลูทูธนะ เวลาที่พิมพ์เข้าไปเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มี delay ในการพิมพ์เลยนะครับ ก็พิมพ์ปุ๊บก็ขึ้นปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยติดด้วยแม่เหล็กแต่ว่าแข็งแรงนะครับเนี่ยมันก็มีแรงดูดที่สูงมากนะ แรงดูดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือแบบนี้ก็ไม่หล่นนะครับเนี่ย แต่จริงๆเขาไม่ให้ถืออย่างนี้นะ แต่ว่าผมทำให้ดูเฉยๆว่ามันดูดกันแน่นจริงๆนะครับอ๋อแต่จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว MediaPad M6 เมื่อมันประกอบร่างทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยถามผมว่าน้ำหนักถือว่าพอสมควรนะกับเนี่ยตัวเครื่องผสมกับตัว Smart Keyboard Case ของเขาเนี่ยนะครับ ก็มีน้ำหนักพอประมาณนะครับ ใครที่อยากจะพกอะไรเบาๆ ตัวนี้ไม่ได้เบาอย่างที่คุณคิดนะ แต่ว่ามันเบากว่าการใช้งานโน้ตบุ๊กแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยนะครับ MediaPad M6 บวกกับปากกา M-Pen บวกกับ Smart Keyboard Case ตัวนี้นะครับจะใช้งานเทียบเท่าโน้ตบุ๊กหรือเปล่าตามไปดูต่อได้เลยครับเมื่อพูดถึงการทำงานด้วย HUAWEI MediaPad M6 เนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ต้องบอกถึงระบบปฏิบัติการของมันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยระบบปฏิบัติการของเขาเป็น Android นะครับที่ครอบด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบ นะครับแต่มันมาพร้อมกับ HMS หรือว่า Huawei Mobile Service นะครับแต่ว่ายังดีตรงที่ว่ามันอ่ะมีในโหมดปกติที่เป็น tablet mode นะครับเหมือนสมาร์ทโฟนเลยคล้ายๆเหมือนสมาร์ทโฟน Android ขยายร่างนะครับเป็น tablet mode กับตัว พี ซี Mode นะครับที่เป็น อี เอ็ม ยู ไอ Desktop นะครับเมื่อเราประกบตัวเครื่อง MediaPad M6 นะครับเข้ากับ Smart Keyboard Case หรือว่าใช้วิธีการเข้าสู่โหมดคอมเอ่อโหมด พี ซี เนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาของ interface ทั้งหมดเลยนะครับจากที่เป็นแอปให้จิ้มนะครับหน้าตาของมันเนี่ยเมื่อเปลี่ยนไปเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับการใช้งานบน Windows มากนะครับคือจะมีหน้า Desktop นะครับแล้วก็จะมีตัว ตัวเข้าสู่แอปต่างๆนะครับแล้วก็ตัวแอปเนี่ยเวลาที่เรากดเปิดมันจะไม่เต็มจอและมันจะขึ้นเป็น float floating ลอยอยู่บนหน้าจอนะครับอย่างนี้สมมุติว่าผมต้องการเปิดตัว Office นะครับกด Office เข้าไปเนี่ยนะครับมันสามารถย่อหน้าจอได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่แล้วก็จะสังเกตดูดีๆมันจะออกแบบมาอันนี้คือออกแบบมาให้มีความเหมือนกับคอมพิวเตอร์มากขึ้นแล้วนะครับสมมติว่าเราเปิดตัว Microsoft Word นะครับผ่านโปรแกรม Office นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับนี่อย่างนี้ นี่เห็นไหมเราก็สามารถพิมพ์งานนะครับจะเห็นว่า interface ต่างๆเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับพวก คอมพิวเตอร์เลยนะครับแต่ถามว่าในการทำงานเนี่ยนะครับถ้าอิงกับตัว Desktop Mode อย่างเดียวนะครับเทียบกับคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานได้ไหมผมบอกว่าในบางงานนะครับสามารถใช้งาน MediaPad M6 แทนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับอย่างเช่นงานพวกงานเอกสารต่างๆที่ต้องเปิดแอปพลิเคชันผ่านทางพวก Microsoft Office เราสามารถโหลด Microsoft Office ผ่าน App Gallery ได้นะครับแล้วก็เปิดใช้งานได้สำหรับตัว Smart Keyboard เนี่ยนะครับนอกจากตัว Layout ของเขาจะทำออกมาเหมือนคอมพิวเตอร์แล้วนะในส่วนของ shortcut หรือว่าทางลัดต่างๆที่วางไว้เนี่ยผมว่ามันทำให้การใช้งาน MediaPad M6 นะครับในโหมด พี ซี เนี่ยนะครับใช้งานได้สะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับที่กดเหมือนปุ่ม Start ของ Windows เลยกดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าต่างของแอปพลิเคชันต่างๆที่เราลงไว้ในตัวเครื่องนะครับ รวมถึงแถบ shortcut ด้านบนนะครับตรงนี้ผมชอบมากนะจะมีอันนี้เป็นปุ่มย้อนกลับนะครับปุ่ม Home นะปุ่ม Recent App กดมามันก็จะเปิดแอปที่เราเคยเปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็จะมีสามารถ คำสั่งเสียงได้นะครับ มีปิดเสียงได้เลยนะครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอันนี้ทำได้เหมือนกันกดแล้วก็เล่นเพลงได้นะครับมีเหมือนกันนะครับกดแล้วเล่นเพลงเห็นไหม นะ แล้วก็หยุดเพลงได้ปรับแสงหน้าจอนะครับมีเหมือนกันแล้วก็อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะคนที่เป็นสายแคปนะครับก็คือกดปุ๊บแคปจอปั๊บเลยนะครับนี่เห็นไหมแคปจอเลยส่วนเรื่องของการพิมพ์นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยปุ่มแบบนี้นะครับมันเป็นลักษณะเหมือนคีย์บอร์ดแบบ chiclet นะเพราะฉะนั้นในการพิมพ์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันพิมพ์ได้ใกล้เคียงคอมพิวเตอร์มากๆนะครับมีเสียงที่เห็นปะ feeling การพิมพ์นะครับเหมือนคอมเลยเหมือนพิมพ์บนโน้ตบุ๊กเลยนะครับตำแหน่งของปุ่มในแต่ละหน้าปุ่มเนี่ยมันมีช่องว่างไว้อยู่นะครับทำให้พิมพ์ได้สะดวกขึ้นแล้วก็พิมพ์สัมผัสได้นะครับตัวนี้ Layout ของปุ่มก็อย่างที่บอกไปเหมือนในคอมเลย เมื่อกี้เราพูดถึงการใช้งาน MediaPad M หก พร้อมกับตัว Smart Keyboard ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการใช้งาน MediaPad M หก กับปากกา M-Pen Lite กันบ้างนะครับ ปากกา M-Pen Lite เนี่ยนะครับเป็นปากกาที่ต้องใช้ถ่านนะครับ มันจะมีถ่านอยู่ข้างในนะครับ ตัวถ่านเนี่ยจะเป็นถ่านแบบ สี่ เอ นะครับ หาซื้อค่อนข้างยากทีเดียว แต่ว่าด้วยความที่แบตเตอรี่ของเขาอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องเปลี่ยนถ่านกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้พอใส่ถ่านปุ๊บ สามารถจิ้มที่หน้าจอได้ทันทีนะครับ เท่าที่ผมทดสอบมานะครับ ตัวนี้ตามสเปคของเขาคือ M-Pen Lite เนี่ยมันจะรองรับแรงกดอยู่ที่ประมาณ สองพัน ระดับนะครับ อันนี้จะแตกต่างจากพวก S Pen หรือว่าพวก Apple Pencil นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะรองรับแรงกดประมาณ สี่พัน ระดับ เพราะฉะนั้นในการวาดภาพนะครับ MediaPad M หก วาดภาพนะครับ น้ำหนักของเส้นเนี่ยจะสู้พวก S Pen หรือว่าสู้พวก Apple Pencil ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเอามาใช้จดโน้ต short note สำหรับคนที่ถนัดการจด เช่นจดเนื้อหาประชุม หรือว่าจดข้อมูลต่างๆเวลาใช้ในการเรียน หรือว่าจดข้อความทับลงไปบน พี ดี เอฟ อันนี้ผมว่าตัวนี้ใช้งานได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะตัว M Pen มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้งาน M Pen ผ่านแอป Notepad ของทาง HUAWEI เองนะครับ ในโหมดของเป็นแท็บเล็ตเนี่ย การตอบสนองหน้าจอระหว่าง M Pen กับตัวหน้าจอ MediaPad M หก เนี่ยค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิด Notepad ใน Desktop Mode ผมว่าต้องรอให้เขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเขียนไปจะรู้สึกเลยว่ามันมีความหน่วงนะครับ แล้วก็การจดจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ยังอยู่ที่การทำงานด้วย HUAWEI MediaPad M หก นะครับ อย่างที่ได้เห็นไปแล้วนะว่ามันมีตัวอุปกรณ์เสริมที่อยู่ในเซตของเขาเองนะครับ จะเป็น Smart Keyboard นะครับ แล้วก็จะมีตัว M Pen Lite นะ แต่เราสามารถต่อเมาส์อย่างนี้นะครับ เมาส์อย่างเงี้ย เมาส์ไร้สายนะครับ หรือว่าเมาส์มีสายก็ได้นะ สามารถเชื่อมต่อกับ MediaPad M หก ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเซตค่าอะไรด้วยนะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ มันจะมีcursor เมาส์โผล่ขึ้นมาที่หน้าจอเลย ทีนี้การใช้งานยิ่งเหมือนคอมพิวเตอร์เข้าไปใหญ่เลยนะครับ อย่างอันนี้ผมใช้เมาส์ของทาง Logitech นะครับ เป็นตัว wireless นะครับ ก็ปกติเมาส์ wireless เนี่ยนะครับ มันจะมีตัว receiver เป็น ยู เอส บี Type A อย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่พอร์ตของ MediaPad M หก เขาเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งมันดีนะ เพราะว่าการมีพอร์ตเป็น Type C เนี่ยนะครับ มันหาอุปกรณ์เสริมง่ายนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะไปหาตัว ยู เอส บี C Hub นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ มาใช้งานนี่ผมใช้ของ Ugreen นะครับ มันก็จะมีพอร์ตอื่นๆ เราก็เสียบตัว ยู เอส บี C Hub เข้าไปนะครับ แล้วก็เอา receiver ของ เมาส์ Logitech นะครับ ไปใส่ จริงๆเมาส์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ อ่ะ ก็จะพบว่ามันมีcursor เมาส์โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับ ทีนี้เราก็ใช้เมาส์คลิกได้เลยนะครับ เหมือนบนคอมเลยทีนี้เหมือนคอมไปใหญ่เลย นี่นะครับ เราสามารถคลิกได้เลยเห็นไหม cursor เมาส์เหมือนในคอมเลยนะครับ เออ อันนี้ก็คือซื้อเพิ่มอีก ไม่ได้ซื้อเพิ่มแพงมากนะครับ ตัวเมาส์นี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ก็มีแล้ว หรือว่าเมาส์ราคาถูกกว่านั้นก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีเมาส์แบบมีสายนะครับ ก็หาตัวแปลงที่เป็น ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type A มาก็เสียบใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ แล้วก็พอเราเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C Hub นะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ย ปกติ Type C Hub เขาจะมีพอร์ตอีกยุบยับมากมายเลยนะครับ มันจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A มีพอร์ตที่เป็นพอร์ต แลน อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะครับ แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี Type A ธรรมดาเนี่ยเสียบเพื่อที่จะโอนถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก รวมถึงถ้า hub รุ่นไหนที่มันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถต่อภาพจาก MediaPad M หก ขึ้นจอใหญ่ได้อีกนะครับ ทำให้การทำงานเนี่ยมัน productivity มากๆเลยนะครับ เรียกว่าเครื่องนี้แท็บเล็ตตัวนี้ราคา หมื่นห้าพัน มีทอนเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ไม่แพ้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ อย่างที่ได้เห็นไปนะครับว่าผมสามารถใช้งาน MediaPad M หก ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ใช้งานได้ดีไม่แพ้พวกคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับมันต้องมีสเปคที่แรงมาก ๆ นะครับ แล้วก็สเปคมันแรงจริง ๆ ครับ ตัวนี้ชิปเซตของเขานะครับเป็นชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ ชิปเซตตัวเดียวกับใน Mate ยี่สิบ Pro อยู่ใน Mate สามสิบ Pro พวกนี้นะครับ แล้วก็ แรมเนี่ยให้มาถึง สี่ กิกะไบต์นะครับ มันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแท็บต่างๆ บนเบราว์เซอร์ การพิมพ์งานนะครับ การตอบโจทย์ความบันเทิง หรือแม้แต่การเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมได้สนุกทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในโหมดแท็บเล็ตเองนะ ตัวนี้ผมว่า HUAWEI เขาก็ออกแบบมาดีนะ ด้วยความที่ว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ จะเห็นว่านอกจากมันจะใช้ทำงานได้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยนะครับยังจะรองรับการใช้งานร่วมกันหลาย ๆ คน อย่างการสแกนใบหน้าเนี่ยมันสามารถใส่ใบหน้าได้มากกว่า หนึ่ง คนนะ ปกติการสแกนใบหน้าบนสมาร์ทโฟน Android มันจะใช้ได้แค่ประมาณหนึ่งหน้าเท่านั้นใช่ไหมอันนี้สามารถเก็บได้หลายหน้านะครับ รวมถึงใครที่ชอบ ให้ลูกให้หลานนะครับเล่นแท็บเล็ตนะครับ HUAWEI ก็เข้าใจในจุดนี้ดีนะเขาก็จะมีตัวโหมดพิเศษที่ชื่อว่า Kid Mode นะครับ เป็นลิงจ๋อตัวน้อยน่ารักนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าสู่ Kid Mode นะครับ อันดับแรกเลยที่เห็นหน้าจอมันจะเหลือแค่นี้แล้วก็แสงหน้าจอนะครับ จะเปลี่ยน ตัวโหมด Kid เนี่ยมันจะทำการเปิดโหมด Blue Light Filter ก็คือลดแสงสีฟ้าทันที หน้าจอจะอมเหลืองหน่อยๆนะ แล้วก็ตรงมุมขวาบนเนี่ยนะครับจะมีตัวนับถอยหลัง เราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าจะให้น้องๆเนี่ยเล่นแท็บเล็ตได้วันละได้ครั้งละกี่นาที อันนี้ค่า basic ของมันก็คือ สามสิบ นาที พอครบ สามสิบ นาทีปุ๊บ เครื่องมันก็จะล็อกนะครับ ทีนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมาคอยปลดรหัสให้ถ้าจะจะให้น้องเล่นต่อนะสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับสามารถคัดกรองได้นะครับว่าแอปไหนจะให้เปิดใน Kid Mode ได้แอปไหนจะไม่ให้เปิด อันนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ เจ้าลิงน้อยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยในการดูแลลูกๆ เมื่อปล่อยให้เล่นแท็บเล็ตนะครับมันจะมีโหมดที่ผมว่าน่าสนใจก็คือ ถ้าสมมุติว่าน้องๆเอาแท็บเล็ตไปเล่นในที่แสงน้อยเกินไปนะครับ ตัวลิงเจ้าลิงตัวนี้มันจะฟ้องเลยว่า ตอนนี้กำลังเล่นในที่แสงน้อยอยู่ไปเล่นในที่ที่มันมีแสงนะครับ มันจะตัดเข้าหน้าจออธิบายเลยว่าทำไมถึงต้องทำไมถึงไม่ให้เล่นในที่แสงน้อย หรือถ้าเกิดว่าน้องเอาไปเล่นในลักษณะที่เป็นท่านอนนะครับหรือนอนเล่นอย่างเงี้ย ลิงก็จะเตือนเลยนะว่าเล่นผิดท่าอยู่นะครับ ไม่ควรนอนเล่นนะ ควรจะนั่งเล่น เพราะว่านอนเล่นเดี๋ยวแท็บเล็ตก็ตกใส่หน้าแล้วมันเสียสายตาด้วยอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ ใครที่ชอบให้ลูกเล่นแท็บเล็ตเนี่ยก็น่าจะเบาใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว Kid Mode เองมันก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับเด็กอยู่แล้วนั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องกล้องกันมากนะครับ ปกติเวลารีวิวแท็บเล็ตเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างว่านะครับกล้องแท็บเล็ตมันคือกล้องสำหรับแท็บเล็ตใช่ไหมแต่ว่าในกล้องของแท็บเล็ตอย่าง MediaPad M6 นะครับผมว่ากล้องเขาทำมาดีนะ อย่างที่ได้บอกไปตอนตอนต้นคลิปว่ากล้องของเขาเนี่ย คุณภาพประมาณสมาร์ทโฟนราคาหลักหมื่นบาท ผมว่ามันใช้งานได้แล้วไง แล้วก็ตัว interface เมนูกล้องเข้าใจไม่ยากไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ มันก็ถูกปรับเปลี่ยนมาให้เหมาะสมกับการใช้งานบนแท็บเล็ตนะครับ แต่ว่าโหมดหลักๆ ก็เป็นโหมด photo ธรรมดาโหมด auto เลยนะ แต่ตัวนี้ข้อสังเกตก็คือเหมือนว่าจะไม่มีตัว เอ ไอ นะครับ มันจะไม่มี Master เอ ไอ อยู่ข้างในนะสำหรับกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังตัวเดียวนะครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าความน่าความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโหมดกล้องของเขาเนี่ยนะครับ แม้จะไม่มี Master เอ ไอ แต่มันดันมีโหมด Night ที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนี่สิครับ ติดมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีโหมด Pro นะ สามารถถ่ายภาพโหมด Pro ตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นในแท็บเล็ตเท่าไหร่นะ เพราะแท็บเล็ตส่วนมากก็คือถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้จบใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เหมือนตั้งใจทำมาทีเดียวเลยนะ ตัววิดีโอนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค ด้วยกันนะครับ ที่ สามสิบ เฟรม หรือว่าถ้าเกิดถ่าย Full เอช ดี สามารถถ่ายที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าเป็นสเปควิดีโอที่สูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับกล้องแท็บเล็ตนะสำหรับกล้องหน้าของ MediaPad M6 นะครับ ตัวนี้กล้องหน้ามีความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ คุณภาพก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ รับได้นะสำหรับการใช้เป็นวิดีโอคอลเป็นหลักแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัววิดีโอตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี นะครับ ที่ สามสิบ เฟรม per sec นั่นเองครับ มาถึงสิ่งที่คนซื้อ MediaPad M6 ต้องรู้นะครับ อย่างที่ได้บอกไปหลายครั้งย้ำไปหลายทีแล้วว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ มันเป็น Android บวก เอช เอ็ม เอส หรือว่า Huawei Mobile Service นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการใช้งานในมุมของการเป็นแท็บเล็ตนะครับ ก็คือ ใช้แอปเข้าแอปธรรมดานะครับ ต้องโหลดแอปผ่าน App Gallery ของทาง HUAWEI นะครับ หรือใช้วิธีการโหลดแอปผ่านทาง Third Party Store นะครับ พวก เอ พี เค Pure พวกนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมา มันก็ไม่ได้ใช้งานแอปได้ทุกตัวซะทีเดียวนะครับ อย่างพวก Google Service ต่างๆ ถ้าใช้งานเป็นแอปเนี่ยบางตัวใช้ไม่ได้ อย่างที่ YouTube ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดไม่หาวิธีการลง จี เอ็ม เอส นะครับ ใช้เป็น เอช เอ็ม เอส ธรรมดาเนี่ย ผมว่าในโหมดงานแท็บเล็ตค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ และการจัดการพลังงานนะครับ MediaPad M6 ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุตามมาตรฐานของแท็บเล็ตทั่วไปนะ แล้วก็ตัวตัวแท่นชาร์จเองนะครับ เป็นแท่นชาร์จแบบ Huawei Quick Charge นะครับ สิบแปด วัตต์ แต่ในการใช้งานจริงนะครับ ต้องบอกว่าแบต เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยใช้งานได้นานมากเลยนะ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่อึดมากๆเนี่ยผมตั้งแต่เช้านะครับ มาเปิดฟังพงฟังเพลงบ้าง พิมพ์งานไปก็เยอะนะครับ แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับณปัจจุบันตอนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับบอกเลยว่าชาร์จกันยาวๆเลยนะต่อให้ที่ชาร์จเป็น สิบแปด วัตต์ก็ตามแต่ว่าแบตเตอรี่ความจุมันเยอะไงผมลองชาร์จตอนแบตมันเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเกือบๆสองชั่วโมงแบตถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อจำกัดของแท็บเล็ตตัวนี้นะสำหรับภาพรวมของ MediaPad M6 นะครับแท็บเล็ต Android นะถ้ามองในแง่ของการเป็นแท็บเล็ตแล้วก็ครอบด้วย Android นะครับตัวนี้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยนะครับมันหายากนะแท็บเล็ต Android ที่สเปคแรงนะครับหน้าจอชัดนะครับตอบโจทย์ความบันเทิงนะลำโพงก็เป็นลำโพงสี่ตัว รองรับตัวคีย์บอร์ดนะครับรองรับการใช้งานร่วมกับปากกาในราคานี้หายากจริงๆนะครับเว้นแต่ว่าจะไปชนกับพวก iPad ตัวนี้จะชนกับ iPad Air ก็ได้นะครับชนกับ iPad สิบจุดสอง นิ้วก็ชนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้เสร็จนะครับแล้วไปสั่งจองนะครับภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์คือวันที่คลิปออกไปเนี่ยนะครับก็จะได้รับตัวแท็บเล็ตนะครับได้รับตัว Smart Keyboard Case นะครับแล้วก็ได้รับตัว M-Pen Lite แถมไปให้ด้วยนะครับของแถมก็มูลค่า สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทเลยทีเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อหลังจากนี้ไปนะครับก็อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมแยกแต่ผมเดาว่านะ HUAWEI น่าจะมีออกโปรโมชั่นที่แถมทั้งเซ็ตออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นติดตามหน้าเพจ HUAWEI ให้ดีแล้วกันนะครับยังไงก็ตามนะถ้าซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทได้หมดนี่เลยนะ ผมว่าตัวนี้คุ้มค่าแล้วก็น่าซื้อมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้อสังเกตของ MediaPad M6 นะครับสำหรับผมนะในแง่ของการเป็นแท็บเล็ตนะครับมีอย่างเดียวเลยก็คือตัวนี้มันยังเป็น เอช เอ็ม เอส อยู่นะครับในการใช้งานในมุมของการเป็นแท็บเล็ตเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นักนะครับแนะนำนะครับว่าถ้าใช้งานจริงๆอาจจะเน้นใช้งานที่ Desktop Mode ผ่านตัวเบราว์เซอร์หรือไปหาวิธีการลง จี เอ็ม เอส ก็ได้นะครับตัวนี้ จี เอ็ม เอส เดี๋ยวนี้ลงไม่ยากนะครับใช้ขั้นตอนไม่นานแล้วก็ใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสองนาทีก็ลง จี เอ็ม เอส ได้แล้วนะครับก็สามารถใช้งานตัวนี้ดาวน์โหลดแอปผ่าน Google Play Store แล้วก็ใช้งาน Google Suite ต่างๆได้สบายๆเลยนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับ MediaPad M6 นะครับแท็บเล็ตรุ่นล่าสุดของทาง HUAWEI นะครับย้ำราคาอีกที หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทไม่แพงเลยนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับจากแท็บเล็ตรุ่นนี้ไปนะครับก็เพื่อนๆที่สงสัยประเด็นใดหรือว่า อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ MediaPad M6 นะครับในแง่อื่นๆหรือว่าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ